กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
หุ่นหมีมาอีกแล้วปักหุ่นหมีนะพี่ วันนี้มารับรถแล้วใช่ไหมครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับคุณพี่
ค่ะ อ๋อ ชื่อลำยองค่ะ
โอเค อยู่แถวไหนพี่ลำยอง
วชิรธรรมห้าเจ็ดค่ะ
โอเค อยู่สุขุมวิทใกล้ๆเราเนี่ยแหละเนาะจำได้พี่ลำยองมาดูรถมาดูกับแฟนมาดูกับพี่กบ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็วันนี้ออกรถใช้เงินออกรถสักบาทไหมพี่
ไม่เสียตังค์สักบาท
โอเคครับ
<laughs>
ไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ เป็นพนักงานอ่าเป็นพนักงานราชการรายได้อยู่ประมาณ
ค่ะ
หมื่นสามพัน ออกรถรีโวอย่างนี้กับเราได้นะครับ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ส่งกันแค่นี้เนาะพี่ ก็เดี๋ยวอ่ะใครมาแล้วขับรถไม่เป็นหรือไม่สะดวกยังไง ก็แจ้งกันได้อย่างเคสพี่ลำยองเดี๋ยวผมขับไปส่งให้ที่อ่อนนุชนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
วชิรธรรมห้าเจ็ด
โอเค ได้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ